เดี๋ยวอดีตทางนี้เขาก็จะบอกว่าโอ้โหเสียดายนะเออไม่น่าเลยกูไม่น่าพลาดเลย ถ้ายังอยู่กับเขานะ ก็ไม่มีสิทธิ์แอดกล้าพูดตรงเนี้ยถ้ายังอยู่ด้วยกันนะ เขาก็ไม่มีลืมตาอ้าปากได้รับรองไม่มี เพราะได้มาเขาก็เก็บหมดได้มาเขาเก็บหมดเออคุณทำเงินทำอะไรได้มาเขาก็ยึด มันจบแล้วนะครับ เออ เอาจริงๆนะครับ ทักทายนะครับคุณดาวนะครับสวัสดีครับผม นี่แหละนะครับดูเลยนะครับดูได้เลยนะครับงานนี้นี่แอดว่านี่โอ้โหบันเทิงแน่นอนนะครับเออ นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ แม่นอกไส้นะครับนะแม่นอกไส้ ก็คือพูดง่ายๆว่า เขาบอกว่าเขาอยากจะกลับมาอ่า ที่ที่อ่าที่ประเทศไทยอ่ะเขาจะกลับมา เออแต่มีใครไปไม่รู้นะไปสั่งให้เขาว่าเอ้ยมาจริงหรือเปล่าไม่มาหรอกเออถ้ามาจริงก็สาบานสิอะไรเงี้ย <laughs> มันโมโหใหญ่ เออมันโมโหใหญ่นะครับ เออมันไม่ยอมสาบานว่างั้นเออ บอกว่ากูจะกลับมามันจะไปเกี่ยวอะไรใช่ไหมกูจะกลับไม่กลับก็ไม่เกี่ยวกันเขาว่างั้นอ้าวใช่ไหม เออมันแน่จริงมันก็สาบานสิเออกลับมาจริงหรือเปล่านะ กลับมาเลยนะเออกลับมาหรือเปล่า เออหรือว่าโกหกไปเฉยๆนะครับเออยังไงมันก็ไม่มาหรอก แอดว่ายังไงมันก็ไม่มาหรอกบอกได้เลยนะครับ อืมมันไม่มาแน่นอน นะ มันจะมาได้ยังไงมาก็คดีบานอยู่เนี่ยมาลองมาดูสินะเออ ทั้งหมายเหมยรออยู่แล้วนะครับ เออ ไม่มีทางมาแน่นอน แล้วมันก็เคยมันก็บอกว่า ถ้าไม่อยากให้มันพูดถึงถึงช่างใหญ่หรือถึงที่นาเนี่ย มันบอกว่าให้ป้าเนี่ย มากราบเท้าขอขมา อ่าตายายก่อน อ่าแล้วมันจะไม่พูด ถึงเลย แต่แอดก็ไม่เชื่อมันอยู่ดี เอฟ ซี แอดจะไม่เชื่อมันแน่นอนอ่ะ เออมันจะไม่พูดมันก็จะไม่มีทางทำมาหากินดิ <laughs> นะ เออใช่ไหมมันต้องพูดถึง เออมันกะว่ายังไงกูก็ต้องพูดไม่พูดเนี่ยมันจะเอาไหนกินน่ะ เออเพราะมันหากินทางด้านนี้อยู่แล้วถูกไหมล่ะ เออไม่มีใครเชื่อน้ำคำมันหรอก นะ มันบอกว่าให้ อ่าป้าเนี่ย มากราบเท้าขอขมาตายายก่อนแล้วมันก็จะไม่ด่า มันจะไม่พูดถึงเลยว่างั้นเรื่องคดงคดีมันก็ไม่พูดถึงมันว่างั้นเออ ไม่เชื่อมันหรอกนะครับ ใช่ครับผม นั่นแหละเขาละ <laughs> เออ มันบอกอย่างนั้นให้ให้ไอ้ ป้านะครับ ให้มาขอขมาตอนที่อ่าตอนนั้นที่ว่ากันอะที่ทะเลาะกันอะไรเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะเออมันเดี๋ยวนี้เขาก็ดีกันแล้วนี่เขาไม่ได้มีปัญหากับพ่อพ่อแม่เขานะ เออซื้อของซื้อของมาทีไรก็ซื้อของซื้ออะไรให้กันอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีผลอะไร แต่ไม่เคยเชื่อหรอกอีนี่มันเชื่อถือไม่ได้นะงูพิษอะ พูดสั้นๆอะงูพิษ มันจะไปเชื่อถืออะไรได้นะใช่ไหม เพราะฉะนั้นแอดไม่กล้าเชื่อถือมันหรอกนะครับเออ มันบอกมันจะด่ามันมันไม่ด่ามันจะไม่ด่าเลยทางจำปาดงหรือทางคดีมันก็จะไม่พูดถึง แต่มันก็บอกว่ามันจะพูดแต่แค่สี่กอเท่านั้นมันว่างั้นโอ้โหนะมันก็ยังไม่พ้นอยู่ดี <laughs> เออมันก็จะมาด่าเนี่ยจกนงจกนาเนี่ยมันจะมาด่าอยู่นี่คนเดียวเนี่ยเออ เห็นไหมมันก็หากินได้เหมือนเดิม อ่าใช่ไหม เพราะฉะนั้น ไม่เคยเชื่อมันนะแล้วแอดก็ไม่เชื่อมันหรอกมันจะกลับมานะ ใช่มันก็ไม่ใช่ไง ก็ไม่ใช่ไงเออแล้วเขาจะทำตามมันไหมล่ะถามหน่อยนะครับมันก็ไม่ทำตามอยู่แล้วเขาจะไปทำตามมันเพื่ออะไร ปัจจุบันนี้เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอยู่แล้ว เออว่าแต่ลูกนอกไส้มันเถอะมาขอขมาไหมถามแค่นี้นะมันจะไปพูดอย่างนั้น เออให้ลูกนอกไส้มาขอขมาก่อน เออกล้าไหมล่ะ ถูก ใช่มาลองไปขอสินะอันนั้นนะยิ่งหนัก เออไม่เคย ไม่เคยทำอะไรเลยตอนนี้ในมะปัจจุบันนี้เอาบอกตรงนะ อืม เคยเข้ามาหาไหมไม่มีเคยมาซื้อของให้ไหมไม่มีปัจจุบันนี้ไม่มีเลยอ้างแต่สมัยนู่นอดีตนู่นน่ะ สมัยก่อนๆที่เคย ทำเคยอะไรมากับพ่อแม่นู่นน่ะแต่ปัจจุบันนี้ ปีที่แล้วเนี่ยเอาพูดง่ายปีที่แล้วแอดไม่รู้ว่าช่วงไหนแหละลากมาเลย จนกระทั่งปีนี้ ไม่เห็นเขา เข้าไปเลยมีแต่เขาด่า เอ่อว่าครอบครัวนรก อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับเออแล้วก็เคยมาไหมไม่มี ไม่เคยพูดไม่เคยอะไรถึงว่า เออด่าครอบครัวด้วยซ้ำไป ก็ดูเอา เอฟ ซี นะครับ แล้วคิดดูสิ ใครกันแน่ที่ไม่ดี อ่า มันก็แต่ก่อนนี้ไงนะครับสวัสดีป้าจิ๊บนะคุยเรื่องอะไร ก็เรื่องไอ้แม่นอกไส้นี่แหละนะครับแม่นอกไส้ อ่าที่ มันจะให้ป้ามาขอขมาไงให้ป้ามากราบเท้าขอขมาแล้วมันจะเลิกด่า เลิกว่าอ่าที่จำปาดงทั้งหมดมันว่าอย่างนั้น เออแต่แอดไม่เชื่อมันเนี่ย <laughs> ไอ้นี่มันงูพิษนะเชื่อถือไม่ได้หรอกนะครับ ไปเชื่อมันก็ตายแล้วนะครับเออ ไม่มีหรอกมั้ง ไม่มี ไม่รู้นะ มีหรือไม่มีไม่รู้ล่ะนะ เออ แต่มันบอกมัน มันอยากจะกลับมาที่บ้าน มาได้เลย เขารอต้อนรับอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ มาได้เลย เขาล้างรออยู่แล้ว ไอ้บ้านหลวงน่ะ เขาล้างรออยู่แล้ว มาก็มานอนพักได้เลย บ้านหลวง ใช่ครับผมนะครับ นั่นแหละ มันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เราเชื่อถือคำพูดมันได้ไหมล่ะ เออ เราถามหน่อย แล้วเราเชื่อถือคำพูดมันได้ไหม คนพวกนี้มันเชื่อถือไม่ได้หรอก เออ เชื่อถือไม่ได้นะครับ อืม ใช่ เขาก็อยู่ด้วย คือพูดง่ายๆเขามาหาด้วยกัน เขา เขาคุยกันอยู่แล้ว เอฟ ซี เออ เขาก็คุยกันอยู่แล้วนะ เขาไม่จำเป็นหรอก มันต้องถามว่าลูกนอกไส้นี่ มาหรือเปล่า มาขอขมาไหม เออ ด่าเขาไว้ซะฉ่ำขนาดนั้นน่ะ เออ มาไหมล่ะ มันต้องถามตรงนี้ครับ ไม่ต้องไปให้ป้าเขามาหรอกนะครับ ป้าเนี่ยเขามาประจำอยู่แล้ว เออ ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับ นั่นแหละ เอฟ ซี นั่นแหละ ไม่มีหรอกนะครับ บอกตรงๆว่างานนี้นะครับ เออ คุณลาดิดนะครับ สวัสดี ใช่ไหม ไม่เคยเชื่อ ไม่เคยดูยายคนนี้ โอ้ อย่าไปดูเลยเสียลม <laughs> อ่ะนะ จริงๆนะ เออ ใช่ ทำไมต้องออกคำสั่งเหรอ อ้าว มันบอกว่าอยากจะให้มันไม่ ไม่ด่าใช่ไหมล่ะ เออ มันบอกว่าถ้าไม่อยากให้มันด่า ก็ทำแบบนี้ดิ ทำอย่างมันพูดเนี่ย ก็มันก็จะไม่พูดถึงเลย เออ แต่แอดก็ไม่เชื่อไง นะ ไม่เชื่อไง เออ ไม่เชื่อมัน ว่ามันจะพูดแล้วมันจะทำจริง ไม่เชื่อมันอยู่แล้ว คนพวกนี้เชื่อยากนะครับ เออ เขาจะทำไม่ทำมันก็เรื่องของเขาอะคล้ายๆกบอะไรเอ่ยนะครับ เหรอ ดูด่านให้พี่แดงด้วยจ้านะครับ นี่แหละ ต้องถามว่ามันเป็นใครมาสั่งใช่ไหม เออ มันก็เป็นศัตรูไง <laughs> ฮะ เออ นะครับป้านางมันคือศัตรูไงเออมันศัตรูเบอร์หนึ่งเลยละนะครับ เออมันบอกว่ามันเลิกไม่ได้หรอกที่จะด่าเนี่ยมันว่ามันเลิกไม่ได้มันพูดอย่างนี้เลยมันไม่เลิก เออด่าแล้วได้ตังค์มันว่างั้นมันเลิกไม่ได้มันก็พูดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วมันไม่ <coughs> มันไม่เลิกเนี่ยเรื่องด่าเนี่ยนะด่าแล้วได้ตังค์มันจะด่าใครก็ได้มันว่างั้นนะครับเออ เออ ก็บอกแล้วไงให้มันมา เออมันจะได้รู้ว่าคำด่าของมันเนี่ย สัมฤทธิ์ผลหรือไม่ต่อเมื่อมันมา เออต่อเมื่อมันมานี่แหละเออคำด่าของมันจะสัมฤทธิ์ผลหรือไม่ต่อเมื่อมันมา ใช่ไหมถ้ามันไม่มาก็แล้วไป แต่ถ้ามันมานะครับแต่ถ้ามันมา อ่ามันเจอแน่นะครับ เออ อยู่เป็นผีปอบเมืองนอกเหรอก็ดีอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> เออมันบอกว่าไม่ด่า ไม่ให้มันด่าแล้วมันจะกินอะไรมันพูดแบบนี้เลยนะ เอฟ ซี เออมันบอกอย่างนี้เลย ไม่ให้มันด่าแล้วมันจะกินอะไร แล้ว มันเกษียณอายุที่นู่นอ่ะมันได้กินแค่ร้อยสี่สิบยูโรเองมันว่างั้น <laughs> เออได้กินแค่ร้อยสิบร้อยสี่สิบยูโรอ่ะมันจะเป็นเงินเท่าไหร่แอนก็ไม่รู้นะเออมันน่าจะประมาณ ยี่สิบกว่าต่อต่อหนึ่งยูโรหรือไงยี่สิบ ยี่สิบสามสิบเนี่ยสามสิบหกสามสิบเจ็ดยูโรต่อไอต่อเหรียญนะต่อต่อต่อหนึ่งยูโรอ่ะ นะก็ตีเป็นเงินไทยเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับเออก็ไม่เยอะ เออมันจะได้ตรงนั้นนะครับได้ร้อยกว่ายูโร มันก็ไม่พอกินไงมันบอกว่าเราจะเอาอะไรกินมันว่างั้นเลยอ่ะ <laughs> มันก็ช่วยไม่ได้เออแต่ถ้ามันด่าเขาแบบนี้เนี่ยมันบอกว่าด่าแล้วมันได้ตังค์ เออมันได้ดีเลยกูจะหนีไปทำไมว่างั้นนะ กูก็ต้องด่าอยู่งี้สิโอ้โหมันจะด่าใครก็ได้แล้วมันก็จะได้รู้ว่าถ้ามันกลับมาแล้วเนี่ย เออมันกลับมาแล้วมันจะสำลิดผลไหมที่มันด่าเขาเนี่ยมันจะมีผลกับมันไหมเออก็ลองมาดูสิ เออ นะลองมาดู โอ้ยมันจะรวยที่ไหนก็ดูบ้านกันรู้แล้ว เอฟ ซี บ้านแฝดนะนะฮะมันจะรวยได้ยังไง <laughs> เออมันจะรวยได้ยังไงก็เขาเห็นกันไปหมดแล้วบ้านแฝดเป็นยังไงแบบไหนเขาเห็นหมดแล้ว คนที่เขาไปเยี่ยมมันอ่ะเขารู้แล้วภายในเป็นยังไงแบบไหนเขาเห็นหมดน่ะ เออก็อยู่กันไปแบบนั้นน่ะ เนี่ยลูกเขาไม่ได้อยู่ด้วยไง มันไม่ได้รวยอะไรเลยนะครับ เอฟ ซี บอกได้เลย คำว่ารวยไม่มีแน่นอน เออ นี่แหละ คนมันไม่ดีเนาะ เออ มันหากินไม่ดี คือถ้ามันมามันเจอแน่ บอกตรงว่าหมายก็เพียบเลย นะ มันไม่มาหรอก มันก็พูดไปอย่างนั้นละ มันอยากกลับมาแต่ก็ไม่มีโอกาสได้กลับ มันก็ตุยอยู่ที่นู่นแหละ จบแล้วนะครับ เอฟ ซี มาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ มาก็มาเสียเงินสินะ คดงคดีบานขนาดนั้นน่ะ จะเหลือไหมล่ะ <laughs> หมายจับก็มี โอ้โห นะ เออ เยอะ หมายเขาเยอะมากอะ มาสิ นะ เตรียมเงินไว้ได้เลยนะ โอ้โห ไม่คุกก็ คือทั้งติดคุกทั้งเสียเงินน่ะ บอกตรงนะครับ โดนเยอะ เออ มันเล่นงานเขาฉ่ำขนาดนั้นน่ะ เออ เขาจะไปปล่อยไว้ทำเพื่ออะไร ถามหน่อยนะครับ เออ ไม่มีวันปล่อยหรอก บอกตรงนะครับ นั่นแหละ ยังไงก็เขาก็ต้องเอามัน เอาเรื่องมันให้ได้ อ่า มันอยากกลับมานะ เตรียมเงินไว้ได้เลย เยอะมากด้วย เออ นี่แหละ มันทำให้คนอื่นเขาขึ้นเนี่ยนะ เออ ท้าทายเขาดีนักนะครับ เออ มันบอกว่ามันอยากด่าใครก็ได้นะ